สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มภูทรชาแนลครับ พบกันวันนี้กับวันที่ 9 เดือน 9 ปี 64 ครับ พบกับ สูตรคำนวณแนวทางหวยฮานอยครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับคำเตือนเป็นเพียงแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชมเพื่อความบันเทิงแล้วก็ ชมเพื่อความสนุกสนานเนาะ ศึกษาตัวเลขกับ สูตรคิดคำนวณของเชฟหนุ่มภูทรนะครับ ก็มาสรุปของฮานอยของวันที่ 8 กันก่อนนะครับ เมื่อวานฮานอยสูตรมัดรวมนะครับ เฉพาะกิจก็ออก 616 กับ 85 พิเศษออก 497 กับ 37 แล้วก็ปกติออก 348 เอ้ย 938 กับ 13 แล้วก็ VIP ออก 229 กับ 49 นะครับ เมื่อวานที่เชฟหนุ่มให้ไปเนาะ เมื่อวานนี้เด่น 4 5 6 วิ่งลูด 4 นะครับ เมื่อวานนี้ 4 ที่เชฟหนุ่มให้เมื่อวานนี้ก็ 40 41 45 49 เข้า 49 เต็มๆ ตรงๆ นะครับ นี่ครับ 49 รอบ VIP นะครับ ใครที่รูดเมื่อวานนี้ก็น่าจะ สมหวังกันเนาะ ส่วนรอบพิเศษ 4 กับ 5 ที่เชฟหนุ่มให้เมื่อวาน 4 5 ไม่เข้านะครับ เมื่อวานรอบนี้ไม่เข้า รอบปกติ 4 5 6 ก็ไม่เข้า แล้วก็มาเข้ารอบVIP ครับ 49 เนาะ 49 รอบเฉพาะกิจ 616 ใคร 16 มี 6 นะครับ เมื่อวานมี 6 1 6 5 ก็เข้านะครับ 85 58 ถ้าใครรูด 5 เมื่อวานเนาะ แต่เชฟหนุ่มให้ 59 เนาะไม่ ก็เข้า VIP ตัวเดียว 49 ตรงๆ นะครับ <coughs> ส่วนวันนี้เราก็มาตามกันต่อนะครับ ฟันให้2ตัวเด่นนะครับ หวยฮานอย วันนี้ 99/64 นะครับ สูตร มัดรวมนะครับ สูตรมัดรวมนะครับ ชัดไหมวันนี้ชัดนะ เด่นนะครับ เด่นวันนี้เด่นตัวเด่นก่อนนะครับ เดี๋ยวเชฟหนุ่มจะฟันให้ทีหลัง เด่นวันนี้ก็จะมี เด่น2นะครับ เด่น7นะครับ แล้วก็เด่น6นะครับ จับคู่ให้ ตัวเด่นนะครับ ก็จะมี2 2เชฟหนุ่มก็จะจับให้นะครับ2 3 2 5เอา ขอโทษขออภัยครับ2 5เอายังไงเนี่ย2 5นะครับ2 5 2 7 แล้วก็ 29 นะครับ ส่วน เด่นตัวที่2นะครับก็คือ7นะครับ 72 73 78 แล้วก็ 79 นะครับ 4 ตัวนะครับตัวเด่น ก็มีแค่นี้ครับเชฟหนุ่มแต่ส่วน6นี่ใครชอบก็รูดได้นะครับเน้นวิ่งรูดนะครับ เน้นวันนี้2ครับ วิ่ง รูด ก็จับชุด3ตัวให้ก็จะมีนะครับ ชุด3ตัวเนาะ3ตัว 1 2 7นะครับ แล้วก็ 6 7 3แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น 7 7 9นะครับ3ชุดนะครับก็ลองดูนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับขอบคุณครับผม